เอาพี่น้องมาหอนแล้ว บรรยากาศดีดีพี่น้องเลย บรรยากาศสุดยอดเลย นั่งกินข้าวแซ่บๆเหมือนกันแหล้วพี่น้องมันนี่บรรยากาศเนาะโอเคพี่น้องกินข้าวกันเลย
ไปพี่น้องเกียมตัวแล้วเด้อเกียมตัวออกเที่ยวอีกแล้ว ออกไปหากินอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง อืมวันอาเสาร์วันอาทิตย์ก็ไปแล้ว ออกเที่ยวตลอดเด้อพี่น้องเด้อ อืมบนรถ จอดอยู่มุมนั่นมุมนี่ ผมเด้สะลงรถเด้ ไปพี่น้อง จะเกียมของกันเด้อบัดนี้เด้อ ไปบัดนี้พี่น้อง ขึ้นรถกัน แทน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 โอ้มีติบเข่าด้วย เด้อคนช่วยของแม่ ของแม่ สายชักแบต
พ่อพ่อไอ้นี่เด้อ
พ่อไปไหน
พ่อจะไปรูดหัวก่อนไป
ฮ้อน
เออฮ้อนแห้ง
นะเลย อ่าคือนางคักแท้ลูกละ โอเคโอเค ฮะ ฮ้อนอะไร เปิดแอร์แล้วไง เปิดแอร์แล้ว เปิดสายสัตว์แบตก็ได้ โอ้ยอันนั้นก็ได้ สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะหรือยังฮะ สวัสดีค่ะป้าลุงหรือยังคะ โอ้ นั่งตรงนั้นแหละลูกจะได้เย็นๆไม่ต้องไปนั่งข้างหลังนะ ไปพี่น้อง หมดมันเข้ามาในรถมา พระคอย ของลูกหลาน ไปอัน ไปวิมลมาจากธาตุพนมได้นี่ ออกรถแล้ว
โอ้ยพี่น้อง
เดี๋ยวมันก็ร้องติ๊ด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 ยังไม่ได้คาดเข็มขัด
ยังไม่ได้ออกจากบ้านเลย <laughs> ขึ้นบ้านก่อนเลยนะ
ขึ้นบ้านก่อนออกจากบ้านก่อน
ดีครับออกจากบ้านก่อนพี่น้องยังจะใส่เข็มขัด อันนี้เขาได้ออกจากหัวเฮียนอยู่ สั้นสนั่นวันไหวดีเนาะ
มาเร็วมันจะสั่น
นี่ดิ
โอเคเดี๋ยวขอไปเปิดประตูรีโมทก่อน
โอเคครับ
ไปออกรถแล้วขึ้นรถกันแล้วมันน้อยแม่ก็เอาโฟมแพบก เอาโฟมแพบกนอนแบบนั้นจ้า เอาไปหับโทรศัพท์กับพี่น้องซ้ายเขา เพิ่งพ่อใหญ่เพชรเปิดหน้าต่างพี่น้อง
แต่ว่ารถตู้มันคือรถกันเก่งเขาเลยพี่น้อง มันก็ยังเย็นเลย
อยากลองบอกว่าเปิดอันนี้มันเย็นป่ะ
เย็นเลย
เย็นอยู่ตะวันหวกหูนะลมนะพี่น้อง จักสิพาคนไปใส่ ผมกำลังงงกับพ่อใหญ่อะ
ไป ห้วยขี้เหล็ก อ่างเก็บน้ำ ไป
เมื่อวานข่อยเห็นจะถ่ายคลิปว่าข่อยยังไม่เห็นจะลงเลย
ปิกนิก เดี๋ยวจะไปใต้ต่อกันนะมัน เออ
เออทำเมื่อวานนี่
เออถ้าหมู่บ้านนะไม่ได้จบ
โอเคพี่น้อง แวะซื้อน้ำก่อน ซื้อน้ำกับคนสวยคนงาม บ้านเตาถ่าน
ตายอยู่บ่
ขายสิจ้ายังไง ไปพี่น้องซื้อแล้วนี่ชามะนาว ชามะนาวอร่อยนะคะ ไป
ลูกก็ได้เอีย
ได้นมเย็น มะนาวได้นมเย็น มะนาวได้นมเย็น กินลูกกินนมเย็นนมชมพู่เพิ่นอยากได้สีชมพู่เพิ่นว่า สีชมพูลูก เจ้านี่บู้ขี้โพนแท้เนาะ
เอออ้วนขึ้นมาเจ้าว่าก็กินข้าวเหนียว
เอาลูกข่อยเหนียวข่อยคนกินข้าวเหนียวได้กินข้าวเจ้าก็กิน
เอาเขาแวบแล้วเป็นไงเขาแวบเอา
อ๋อมันก็บ่ได้ดอก <laughs> เดี๋ยวแต่นั่นก็ซีเมนอยู่ติอืม ไปเนาะ
เออเดี๋ยวน้องมา
เลิงนกทาเลิงนกทาอีกสามสิบกิโลอำนาจเจริญ
ออกเอาออกก่อน ครับพี่น้องวันนี้กลับมา สไตล์บ้าวเพชร จอดปั๊มมือเขาละพี่น้องพอดีปั๊มนี้มีร้านลาบก้อย มาซื้อก้อยแซ่บๆสู่พี่น้องกิน
บอบอบอมันหวาน
ยังเพิ่นอยากได้หยัง
เอาไปแล้วก็บ่กินจะเถื่อมันหวาน
เพิ่นอยากได้หยังเอา
กินไปจากไหน
ไอ้เพิ่นอยากได้อีหยังพี่น้อง
เดินมากระลอง
เพิ่นบ่กินบ่
มันหวาน
เพิ่นเห็นสีมันงามพี่น้องเพิ่นอยากได้ กินไหมน้ำส้มน่ะฮะ น้ำส้มกินบ่อเมซอนนี่ไงๆเลยพี่น้องเอ้ย ไงเลย
ค่ะ
เอาหยังสั่งเพิ่นได้ไหม แล้วค่อยเบิ่งขนมเบิ่ง เอาพี่น้องค่อยเข้าใจว่ามันมีกระจก <laughs> หวายมันบ่ได้มีกระจก นึกว่ามีกระจกขนม แม่ขนมนี่ก็แซ่บเด้ เออเอาอันหนึ่งค่อยมักรสปากกันสับปะรดนี่แซ่บ ค่อยนึกว่ามีกระจกพี่น้องคอยระบาดค่อยๆเมื่อกี้นี่ เออ เออ
อืม
เออเอาให้เพิ่นซะมันจังแล้วเพิ่นสีชมพูเพิ่นรู้จักอีกเด้ เออนี่นั่งนี่ก็ได้นี่เห็นว่าน้องเขาไปแล้วเออนั่งตรงนี้เลย
อืมเขาเสียแล้ว
เออเออมาพี่น้องเฮามานั่งนี่เฮาคักขนาด พี่น้องเบิ่ง ซื้อมาแล้วกินนี่ข่อยไข่ด้วย
เนาะเอาไป
อืม
ใจมาเล่นไงไม่กินไง
อืม
อืมชิ้นหนึ่งหกสิบห้าบาทนะ
อืมกล้องนี่นะ
อืม
กินเราจะเอาไว้กิน สิล่ะพี่น้องเอ้ย
กินแล้ว
อันนี้ก็บ่กินมันบ่
อืม ผมเห็นตัวอิ่มเขาง่าย
เขียน หมอหมอ
สีอะไรเนี่ย
สีฟูสีเหลืองสีเขียว
สีขาว
สีขาว
เออเอาถามไม่ด้วยจำได้บ่อีกรอบนึงเอา
สีอะไร
สีอะไรลูก
สีฟู
โอเค
สีฟู
อันนี้ล่ะ
สีเหลือง
โอเคอันนี้ล่ะ
สีเขียว
อันนี้ล่ะ เอาลืมไปแล้ว
สีเหลือง
สีขาว
สีขาว
เออ
ขาว
ขาว
เออ
ยำ
หอสีขาวไม่ได้ลืมมานะ
อันนี้อันนี้อันนี้ Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ทูยู
อืม yummy
อร่อยไหม โอเคฟัง พี่น้องไออารมณ์ดีถ้าเป็นหวัดเดี๋ยวเราเด้อพี่น้องนะขี้มูกลงเลง ขอโทษขออภัยขี้มูก พี่น้องมันคือให้ก่อนนะพี่น้องขออุตส่าห์หัก ให้มันให้อย่างนั้น มาดบ่พี่น้อง นั่งรอแม่เป็นสั่งแนวกิน ขนมมาจากอเมซอนเลยเนาะ <laughs> นั่งกินขนม มักแต่ดอกพี่น้องส่วนมากกับบ่ปานใดดอกคันกินนั่นก็ได้แต่ว่าเห็นมันสีงาม เห็นมันสีงามแล้วก็อยากได้อะนะ โอ้ยดอกอันนี้แหมงามเด้อวะ เนาะมันคือเป็นจังซี่เนาะพี่น้องงามเนาะ ดอกมัน กินบ่เนี่ย อืมบ่มีกิน งามพี่น้องเอ้ย สวยงาม
ไปพี่น้องแวะซื้อของแล้วเราก็เดินทางต่อ สวยงามคอยสะออนหนทางเลยสะออนสะออน ทางดีรถกับบ่เพพี่น้องทางบ่ดีรถกับเพไวรถกับพังไว
เขาเรียกอายุการใช้งานของรถ
อือฮึ
มันก็จะยืดยาวไปกว่าแบบถนนไม่ดี ถ้าถนนไม่ดี
รถตู้นี้ดีอย่างหนึ่งมันตกล่องตกหลุมมันบ่สะเทือนบ่กระตึกกระตักนะพี่น้องบ่คือรถเก๋งเนี่ยรถเก๋งนี่เหยียบคันคู่นี่สึกกระดังกลึกกลึกกลึกไปแบบนั้นเด้
อันนี้มันนิ่มไปเลยนะ
เขา ใช่มันจะเหมือนเรานั่งเครื่องบินนะเอาตรงๆเลยมันจะนิ่งแบบนั้นแหละอืม มันจะเหมือนเรานั่งเครื่องนะ เพราะมัน ทำมาเป็นคันใหญ่ล้อใหญ่ เออมันมันมันเห็นนะครับแบบสบายผ่อนคลายนั่งอยู่ในรถ
เดินทางไกลไม่เหนื่อยนะ
ถือว่าสุดยอดแล้ว รถตู้คอมพิวเตอร์นี่สุดยอด
ใช่
ถ้าผู้ใดใช้งานเป็นเด้อส่วนข่อยนี่ ข่อยจะไว้เฮ็ดร้อนรถนอน ให้บ่าวเพชรเราเก็บเงินได้ก็สิรื้อเบาะออกเบิดก็สิไปเฮ็ดเบาะนอนบ่ได้หรูหราดอกเบาะนอนข่อยนะ เออพอแต่ว่าให้มันเป็นเบาะนอนให้แค่นั้นพอ
มันพับพับแบบเป็นเบาะนั่งได้หรือพับเป็นเบาะนอนได้
แม่น เราจะทำแบบแบบแบบรากหญ้าทำกันแบบสบายๆไม่ได้ทำหรูหรา ประมาณนั้นพี่น้องแต่ก็ตั้งงานได้ดอก ยามมีเงินพอละพี่น้องเอ้ย
เอามาพี่น้อง
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
อืม พี่น้องขออนุญาตเก็บยังไงของมันทำไมแบบ อืมเอา
ต้มแซ่บ ผักแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้
นุ่งขาตัดพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับมามาเนี่ย ไปกันนะ บรรยากาศมันพี่น้องนี่เขาเจ้าเล่นน้ำกันมวน ขนาดเลย หอนๆเลยเนี่ย ก้อย ผมใส่ว่ายัง
เครื่องปรุงก็บ่มีให้
อืม
ก็บ่น้ำไรก็บ่ได้หยังเลยนะ
บรรยากาศดี มาเจ้าก็เล่นกัน
ราดหน้า
อืม
พริกก็บ่มีแม่ยังก็มีโอตา แซ่บอยู่บ่
อืมก็กิน หอนเลยพี่น้อง ผู้อายนะนอนรับแรงเนี่ยมันขังรถเรา มันบ่หอนนะมั้ง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ก้อยงัวข้างน้ำมัน
อากาศยามบ่ายๆมันร้อน
อืม
รอกินแต่นวลมันบ่ลูก ขนมก็ได้
ต้นละ แซ่บมาก อืม อืมสั่งมา นี่เขาจะเป็นนัวให้เลย
จะหนาน่ะซื้อมาซอยเอง
ต้องซื้อใจของเดียว
อืม
อันนี้ก็จะเป็นรสชาติร่วมเนาะ แต่ก็แซ่บอยู่ข้างงานบ้านบ้านเฮานี่แหละ
ซื้อมาค่อยเองซอยเอง
บ้านลุงหน่อยมันเล่นน้ำ เอาน้ำมันต์ได้อีหยัง
แบบนะบ่มีหมักพริกนี่ว่ะ
<laughs> วันนี้มันหยุดวันเสาร์อาทิตย์น้ำเด้อ อืม อืม ถ้ามีเรือ เขาเอิ้นเรืออย่างเรือพายยับบอก น้อยๆแบบ เอามาพายเล่นเนาะ
ใช่ฮ้อนๆแบบนี้ค่ะ บ่
เอาแกพูดแล้วช่วงสี่โมงแลงหาโมงแลง อืม อันตัวลงน้ำไปมันจักฮ้อนจักอันนั้นเลยอ่ะ มันเย็นเลยเด้อ
มันน่าฮ้อนบ่ลูก
คนฮ้อน แบตเตอรี่สำรอง ของพ่อเดียวแบตเตอรี่มาดัดแปลงเปิดพัดลมให้ อินเวอร์เตอร์มาขยายไฟ เปิดพัดลมมาได้ เขาเศร้าได้พี่น้อง เราแมวลูกมันกินบ่เวทท่านกิน
มันก็บ่มี
ไม่ร่มเนาะ
บ่บ่มีหมาหมา ก็บ่เห็นมันจักโตบ่
อืม
เดี๋ยวมันกิน อันนี้เป็นลูกชิ้นหวาน
มาเลี้ยงมันกินบ้าง กินไปกินมากแซ่บเลย
เออซ้ำคนป่วยเนาะ
ยัง
เอ้าไปกินอันนี้บ่มีมักพริกบ่มีแป้งนัวบ่มีหยัง
อืม
บ่เอาหยังให้ข่อยเลย
เอาเริ่มถามมันมันก็เริ่มกระเป๋า
ว่าบัดนี้ข่อยอยู่บ่ได้โดนดอกเด้อ ก็จะพาเขามาอยู่เบิดมื้อเด้อ สงมุกิตายห่าเลยเขาหอมแบบนี้ แมงมี่
เนี่ยฮ้อนๆสดฮ้อนมาเนี่ย ก็เงินไอ้นะนอนอูนะพี่น้อง เขาปลูกอูนอนในข้างรถเรา นอนรับปนรับปัดเนี่ย
เขาเฮ็ดเวียกเมื่อยเขาก็นอนหลับ
อืม แล้วก็อิจฉาเรานอนรับเปลี่ยน แม่มกองผมว่าเดินเนาะ คักแล้ว
รถเขาไปได้แล้ว
อืม อืมมาเรียนเสียดัง ตามติดต้มเอ็นมาแล้ว
เออมีแห้งลมมาละ
อืม
พี่บี้มันเป็นยังได้บี้แมงมี พร้อมตามมานะ กิน กินขนมเดี๋ยว
ว่า
พอละฮ้อน
เมื่อก่อนเท่าไหร่
แซ่บอยู่ปะล่ะ
อืม หน้าเครื่องมัน ไม่ได้คน กินลงไปมันแซ่บ กลางมันคนเลย เว้ยอิ่มแล้วพี่น้องกันอิ่มว่าเป็นเป็นอะไรยืนบ่ลง อืม แต่ละพี่น้อง
จ้าพี่น้องลาไปก่อนค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ